มันต้องมีหัวเรือด้วยนะ
ได้นะไอ้จุกปากเหม็นไอ้สัตว์นี่ไงต่อยหนึ่งที
ถามลุงให้ลุงแบบ
ครับขอ300ทีนึงครับลุง
ให้ลุงเขาเซิร์ฟก่อนไหม
โด
ไหมใครเอาผมลงไหม
โด
ลุงน่าจะชอบ
ลุงหน่อย
น่าจะชอบ
ลุงพายเรือแข่งลุงมาแข่งอ่ะทุกคนมาเดี๋ยวมาแข่งอ่ะอันนี้ลุงพอก่อน พอก่อนพอ
อะไรพายเรืออะไร อะไรอ่ะ
มาพายเรือแข่งกันก่อนมาให้ทุกคนมาเลยมาหมดเลย JK ล่ะ
นี่มึงต้องมานี้มึงตรงนี้นี่ดินี่ดินี่ดิทางตรงเนี่ยมาวัดกันเลยว่าใครจะตรง เออเนี่ยมึงมาวัดกันเลยว่าใครจะตรงอ่ะ
ไม่ ต้องไปปั๊มอ่ะไปปั๊มเนี่ยปั๊มน้ำมันไปปั๊มน้ำมันลุงอุ้มวัวหน่อยลุงอุ้มวัวหน่อยลุงอุ้มวัวหน่อยลุงต้องอุ้มวัววัวไม่แข่งด้วย
กูเลงก่อนเนี่ยต้องหัดต้องเลงกันนะต้องเลงกันนะ
ลุงท่าลุงต้องท่า12 12ตั้งไว้ก่อน
เธอ
เฮ้ยท่าเท่าไหร่วะ
เธอแข่งป่ะ
13 13ท่า13แดนอยู่ในแดน
ผมเป็นหัวเรือ
ท่าแดน13 13ทุกคนเขาที่13
มา
ต้องมีหัวเรือด้วยนะ แต่เราก็ต้องมีหัวเรือด้วย ตี ดำดำดำลุงเปิดเพลงนี่หน่อยดิ
เปิดไม่ได้
มีดำดำดำ yes yes yes
เปิดไปก็เราก็ไปเรามาใกล้นี่
โอ้โห
ไม่ใช่เปิดในนี่เลยในไลฟ์
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรทุกคนชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
รู้ชื่อเพลงอะไรอ่ะถามคนดูอ่ะ
มันไกลไปว่า
โดบโดบป่ะพี่โดบโดบเปล่า
เออโดบโดบอ่ะเพลงชื่อโดบโดบอ่ะ
DOPE
ไว้แข่งกันดาวไง DOPE
แบลลี่แบลลี่อันนี้โกงอันนี้โกงไอ้หนู
ไอสัตว์นั่นเรือหรือเรือบังคับเนี่ยไอ้เหี้ย
ค้างไว้นะแล้วเตรียมคือถ้าพายเรือมันพร้อม12นะต้องรอสัญญาณพี่นะ เฮ้ยมึงอาบนั่งไอ้นี่นะไอ้ฟาดอาบนั่งไอ้เจไอ้สเก็ตนะ
ได้ผมกำลังจะบอกเลย โคตรเร็ว
เรียบรับเรียบรับ
มาพร้อมเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว
แป๊บนึงดิ
หนึ่ง
แป๊บนึงไม่มันต้องไปท่าไหนมันต้องไปท่าไหน
12
ครับลุง
โอเค
12ลุง เตรียมตัวนะ หนึ่ง เร็วๆไอ้เหี้ยก้อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่จะโกงไอ้สัตว์
สวยนะใครโดนสอยก็ถือว่าสวย
เตรียมตัว ตอนเร็วๆต้องพาย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เตรียมตัว3 2 1ไป
โอ้ยเฮียอยากช้าเลยสัตว์
ไปเข้าไป
ไหนอะพี่
ไปแล้ว
ตอนไหนอะ
หัวเรือ
มาแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไป
ไปแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมาไปแล้วมา
ทำไมกูช้าจังอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นมันช่วยอยู่เรือไม่เกี่ยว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 ไปเอาสู้ไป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 หัวเรือ
มันเลี้ยวได้ป่ะตี
ไปไม่ยอมไปไม่ยอม
มันเลี้ยวได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ลุงไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ไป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 หนักไม่ใจดูมีจิตเมืองมีจิตเมืองมีจิต
เรามาไกลจัดเลยถึงเราถึงคอสะพานแล้วเนี่ย
เมืองสิงตามมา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 ไปไปไป
มาดิ
สูสี
มาดิไม่ไหวป่ะไหวป่ะทีมเหม็นทีมเหม็นไหวป่ะทีมเหม็นน่ะไหวเปล่า
สูสี
ไหวเปล่า
สูสีตู้ไม่ตู้ตู้ไม่ตู้ไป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 เส้นใหญ่กันนะเส้นใหญ่กันนะเส้นใหญ่กันนะไปนี่เราไป เอาแล้วก็มาพอดาไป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 
เหนื่อยเหนื่อย
ไอ้ยังยิงกันเลยตะเก็ตไอ้เหี้ย ตีแล้วมาดิมดิมดำแล้วมาดับดับดับแล้วมาดีดีดิบแล้วมาดีดีดับแล้วมาดีดีดับ
สูสีจัดสูสีจัดลมหมดมาจังหวะนี้
ล่วงไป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 เอาสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าเนี่ย
ไปที่มาเหม็นไม่ไหวที่มาเหม็นไม่ไหวดูกูแซงดูกูแซง
เจ้าพระยาเจ้าพระยาแม่น้ำปิงเจ้าพระยาแม่น้ำปิงแม่น้ำปิงแม่น้ำปิงสิงห์น้อยแม่น้ำปิงสิงห์น้อยแม่น้ำปิงสิงห์น้อยโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายลานสุดท้ายร้อยสุดท้ายร้อยสุดท้าย50 เมตร50 เมตรตู้ไม่ตู้สิงห์น้ำปิงสิงห์น้ำปิงเจ้าพระยาเจ้าพระยาสิงห์น้ำปิงเจ้าพระยาเจ้าพระยาใกล้ถึงแล้ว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 ตู้ไม่ตู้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 ใกล้แล้วใกล้แล้วเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไปแล้ว เข้าเส้นใจ โอ้โหนี่ละเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ฝีพายแต่ละโอ้โหหัวเมืองแต่ละแม่น้ำแต่ละจังหวัดนี่ไม่ธรรมดา โอ้โห
ไปไปกลับไอ้สัตว์กูจะไปอยู่กระป๋องแล้วไอ้เหี้ย
ตีเลมลีดำดำเนี่ยดำดำ
อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
ดิบเลยดำบักเลยไม่ดิบมาดำดำ
เพลงอะไรอะพี่ติเพลงเนี้ย
ดำดำมาเดดำดำดำ
เพลงอะไรอ่ะ
ดำดิบละดำดิบน้ำดำดิบดำดำเดมดิบนะดำดิบดำดำดำดิบนะดำดิบอ่ะ ไอ้เหี้ยจะเก่งยิงลงไอ้เหี้ย
ปล่อยดิปล่อยดิยิงลุงเหรอเฮ้ย
เฮ้ยกูยิงกูล้มอยู่แล้วกูยิงได้ด้วยเว้ย ดูดิ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยดูดิเนี่ยปืนกูยิงอยู่อ่ะ
ยิงใครอ่ะ
ยิงไม่โดนเนี่ย
ไงเธอพี่ขอโทษพี่โดน
สีเล็บกระดิบสีมกระดับสีมกระดิบสีมกระดับดิบดับดับดิบดิบดิบดับ ดิบดิบดับ
ไปเตะไปโยกระปองเอาให้จบวันนี้พรุ่งนี้กูหยุด